เอาใหม่ ย้ำพูดใหม่
ย้ำให้ สวัสดีครับผมอยู่กับช่อง น้องอันปันเด็กดีนะครับเด็กดีตัวอ้วน วันนี้ผมมาล้างจานนะครับแต่ล้างเกือบเสร็จแล้ว เออวันนี้ ล้างจานให้สะอาดนะครับย้ำเลยนะครับ ล้างจานให้สะอาด ไม่งั้นตายแน่ ถ้ามันมีฟองตายแน่ ย้ำไว้เลยนะครับ อ่ามีคนช่วยมีคนช่วยครับ พ่อช่วยเทน้ำ ย้ำไว้เลยนะครับล้างให้สะอาด
ก็จุ่มลงไปเลย จุ่มลงไปในกระมังเลยทั้งหมดอ่ะ แล้วก็ปิดน้ำ แล้วก็ปิดน้ำ